ข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอล เพราะมันมีคริสตัลที่เป็นตัวกำเนิดพลังงานทิพย์ฝังอยู่ที่ฝ่ามือ ท่านครูรู้ที่รักทั้งหลาย เราอยากจะเตือนความจำให้กับคุณอีกว่า มือของคุณเป็นวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง ในการเชื่อมประสานไปยังสมองของคุณ เพราะว่ามันมีคริสตัลที่เป็นตัวให้กำเนิดพลังงานทิพย์ฝังอยู่ที่ฝ่ามือ มันถูกออกแบบมาให้เป็นตัวกระตุ้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แรงที่สุดบางอย่างในกายเนื้อของคุณ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ที่มีความสามารถในการกระตุ้นพลังที่ฝ่ามือ เพื่อใช้ในการรักษาเยียวยาตนเองและผู้อื่นโดยผ่านมือของเขาได้ ซึ่งในอนาคตคุณจะมีศักยภาพในการพัฒนาเซลล์ความทรงจำที่อยู่ภายในนิ้วมือของคุณขึ้นมาได้ใหม่ เพื่อที่คุณจะได้เข้าถึงยังข้อมูลของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกผ่านทางการสัมผัสและการฝึกฝนที่ดี จะทำให้คริสตัลที่อยู่ในฝ่ามือทั้งสองของคุณที่เคยถูกโปรแกรมไว้กลายเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานคริสตัลบำบัดได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยการจดจ่อกับการกระตุ้นพลังของการบำบัดรักษาที่อยู่ภายในฝ่ามือของคุณ ผ่านการฝึกหายใจแบบ infinity การหายใจแบบ infinity การหายใจแบบ infinity มีวิธีการคร่าวๆก็คือ ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ ยาวๆ ให้ลมหายใจลงไปสู่จักระที่3 ตรงกลางท้อง พร้อมทั้งจินตนาการว่าจักระที่3นี้ถูกเติมเต็มไปด้วยแสงสว่าง แล้วค่อยๆจินตนาการทำความรู้สึกว่า แสงสว่างและพลังงานนี้ไหลขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ขึ้นมาสู่ก้านสมอง และไหลทะลุออกไปทางจักระที่7 จากนั้นก็ไหลย้อนลงมาทางด้านหน้าของเรา โค้งเป็นวงกลับลงมาสู่กลางท้องเหมือนเดิม หายใจออกยาวๆ จินตนาการและทำความรู้สึกว่า แสงสว่างและพลังงานอันนั้นไหลออกทางด้านหลังไปตามกระดูกสันหลัง แล้วลงไปยังก้นกบ แล้วก็อ้อมมาที่จักระที่หนึ่ง แล้วไหลย้อนขึ้นมาด้านหน้า มาบรรจบที่กลางท้องเหมือนเดิม พร้อมกับนำพาพลังงานและแสงสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิม มาเติมลงไปด้วย ซึ่งเมื่อครบรอบนี้แล้วก็จะได้รูปเลข 8 หรือรูป infinity นั่นเอง ให้ทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะพอใจ แล้วให้ค่อยๆขยายวงกว้างของเลข 8 นี้ออกไป โดยให้ด้านบนของเลข 8 อยู่เหนือศีรษะของเรา ส่วนด้านล่างของเลข 8 ให้ลงไปถึงโลกเลยทีเดียว ด้วยการจดจ่อในการส่งหรือจดจ่อกับความรู้สึกถึงอานุภาพอดามันทีน แห่งแสงสว่างที่อยู่ภายในฝ่ามือของคุณ ซึ่งทำให้ฝ่ามือของคุณเริ่มอุ่นมากขึ้น หรือเกิดความรู้สึกซ่าๆ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาอยู่สักครู่หนึ่งก็จะรู้สึกเช่นนั้น แต่คุณก็จะค่อยๆได้รับพลังในการส่งแสงสว่างแห่งผู้สร้าง เพื่อการบำบัดเยียวยาไปยังตำแหน่งต่างๆของร่างกายของคุณเองได้ ในอนาคตการบำบัดเยียวยาจะเต็มไปด้วยนักบำบัดที่ทรงภูมิความรู้และทรงพลังด้วยขีดความสามารถในการส่งพลังงาน ที่เกือบจะเหมือนกับการยิงลำแสงเลเซอร์อันศักดิ์สิทธิ์ ไปยังคนไข้ของเขาเพื่อการบำบัดและเยียวยาได้ ซึ่งวิธีบำบัดด้วยพลังเลกิและพลังงานอื่นๆ ก็มีพื้นฐานมาจากความรู้อันลึกลับจากโบราณกาลแบบนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องสาดส่องแสงสว่างของตัวเองออกมา เพราะคุณคือสตาร์ซีดที่กำลังถูกปลุกให้ตื่นรู้ถึงมรดกตกทอดแห่งสวรรค์ของคุณ ที่เคยถูกเข้ารหัสไว้ภายในอะตอมคริสตัลเมล็ดพันธุ์ และถูกกักเก็บไว้ในจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ดังนั้นจงรู้ไว้ด้วยว่าภายในนั้นจะมีประวัติศาสตร์อันแสนเลอเลิศในความหาญกล้าและเรื่องราวของความรุนแรงที่ถูกนำมาร้อยเรียงไว้อย่างอลังการ บ่อยครั้งที่มันมักเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการของมนุษยชาติที่มีเส้นทางอันยืดเยื้อ คุณกำลังจะพบกับการฟื้นคืนซึ่งขีดความสามารถที่อยู่เหนือการสัมผัสของศักยภาพแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งมันไม่เคยได้ถูกนำมาใช้มานานหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่จะต้องมีการอุทิศตนและการใช้ความพยายามที่จะเปิดประตูที่ถูกผนึกไว้นี้ เพื่อเข้าไปสู่ภูมิปัญญาภายในหรือจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งที่คุณจะต้องหัดที่จะเชื่อถือจากการนำทางจากภายในของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่ง หัวใจที่มีความรักและความดีงามจะช่วยขัดเกลาจิตสำนึกและสรรสร้างความสงบเยือกเย็นให้กับจิตใจ มันจะพัฒนาไปสู่สภาวะแห่งการดำรงอยู่ที่เต็มไปด้วยเสถียรภาพ แต่ต้องไม่ใช่การฝึกฝนในแบบชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ที่จะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนในทุกๆด้านของการดำรงอยู่ในทางโลกกายภาพว่า มนุษย์กำลังตื่นขึ้นจากภาพฝันอันลวงตาของหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมาในอดีต ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นแสงสว่างแห่งจิตสำนึกพระเจ้าที่แทรกซึมอยู่ในการสร้างสรรค์ทั้งปวง ให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทุกๆจิตวิญญาณต่างมีรหัสจิตสำนึกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่แข็งแกร่งอยู่ภายในเซลล์ของพระเจ้า รหัสนี้มีการสั่นสะเทือนและสะท้อนถึงกันหรือมีความสอดคล้องต้องกันในทุกชาติภพอย่างสมบูรณ์ สิ่งหนึ่งที่เป็นความมหัศจรรย์คือการปรับตั้งค่าสัญลักษณ์เฉพาะในทางพลังงานของคุณขึ้นใหม่ เพื่อให้เข้ากับบทเพลงใหม่แห่งจิตวิญญาณของคุณ ด้วยการปรับคลื่นความถี่ต่างๆให้เข้ากัน เพื่อให้ความสั่นสะเทือนได้เข้ากับกระแสธารของแสงแห่งชีวิต ที่เชื่อมต่อจิตกับวิญญาณของคุณ และเข้ากับส่วนอื่นๆอีกมากมายของตัวตนอันสูงส่งของคุณ ณ เวลานี้ เป็นการเริ่มต้นของกระบวนการเลื่อนระดับของคุณที่แท้จริง คุณอาจยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่า คุณได้มีการเชื่อมต่อกับทุกเหลี่ยมมุมของตัวตนอันสูงส่งทั้งหมดของคุณเองอย่างมั่นคงอย่างไร แต่สิ่งที่ดีที่สุดของการตื่นรู้ที่น่าฉงนก็คือ ตอนที่คุณรู้ตัวว่า คุณคือเหลี่ยมมุมหนึ่งของรูปธรรมแห่งแสงสว่างหลากมิติอันยิ่งใหญ่นั่นเอง ก็เป็นข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอลนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธ แอดมินและผู้แปลนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ นำวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ สวัสดีค่ะ